สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ วันนี้มีมีดหมอของหลวงพ่อเดิม
มี
ด้ามไม้มีดควานช้าง
ช้าง
ด้ามไม้ฝักไม้
ความยาว
มาให้ท่านชมนะคะ
ความยาว
ความยาว
16 นิ้ว
16 นิ้ว
ใบ 9 นิ้วครึ่ง
ใบ 9 นิ้วครึ่งค่ะ ยุบต้น
แล้วก็เดี๋ยวมาชมด้านในนะคะ
ๆมาชมด้านในนะคะ สวยงามมากค่ะ มีดยุบต้นๆ มีดของหลวงปู่เดิมความศักดิ์สิทธิ์
ไหน
นะคะสวยงามมาก นี่ค่ะ
ค่อยๆดู
สวยงามมากเลย เก่าเก็บนะ มีการผ่านใช้
การใช้งาน
ผ่านใช้งานมาโชคโชนค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของหลวงปู่เดิม
อายุร้อยกว่าปี
นี่ค่ะ อายุ100 กว่าปี ยุคต้นๆนะคะเนี่ยค่ะดูค่ะ
แล้วก็ค่อยๆถ่ายไป
ด้ามไม้ฝักไม้ ความศักดิ์สิทธิ์ความขลังของหลวงพ่อเดิมค่ะ
ค่อยๆถ่าย วันนี้ก็ฝากเบอร์โทร บอกท่าน
นี่ค่ะความ ศักดิ์สิทธิ์ความขลังของหลวงพ่อเดิม สนใจโทรมาได้นะคะ
เบอร์โทรทิ้งไว้ที่หน้าคลิป
เบอร์โทรทิ้งไว้ที่หน้าคลิปค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดสคริปต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวยงามมาก
แค่นั้นนะ3 นาที ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
ค่ะ สวยงามมาก เก่า อายุ100 กว่าปีขึ้นไปค่ะ ดูความเก่า ความเข้มขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเดิม นี่ค่ะ แบบเดิมๆแบบ ค่ะ ก็แค่นี้นะคะ สนใจโทรสอบถามคุยกันได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ